ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมก่อนนั่นเองนะครับ วันนี้พวกเราจะไปเล่นสเปกเตอร์ได้นะครับ วันนี้พวกเรามากับสลีปนั่นเองนะครับ
ทุกคนเขารู้อยู่แล้ว
แล้ววันนี้พวกเราก็เล่น map แอดกอลลี่แล้วนะ
สามอัน
เอาก็กู add glow stick มาด้วย มา กูคิดว่าถ้าหยิบ glow stick ไฟฉายแม่งไม่จำเป็นว่ะ อ่ะฮะ
ไม่หยิบไปหยิบอันนี้ไป
เนี่ยหยิบอันนี้ไปแล้ว glow stick ไม่จำเป็นแล้ว เพื่อน รอกูด้วยนะ อย่า จะเพิ่งเปิดไฟนะเพื่อนถ้าเปิดไฟเดี๋ยวผีมันดับหยุด ถ้าอยู่ห้องน้ำอีกนี่กูขำนะ ฉันชอบความมืดเกมนี่ กูคิดว่ามันอยู่ในห้องน้ำดีกว่า โอเคมันอยู่ในห้องน้ำ ผีมันเป็นโรคอะไรกับห้องน้ำมะไฟฉายโอ้โห โอ้เข้ามาอุ้ย ไอ้เชี่ยผีจำกู หลักฐานแรก freezing เพื่อนกูเจอ freezing เพื่อน where are you มันไม่มีขีดไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
เชี่ย
โอ้ย
นี่ไง fingerprint หลักฐานสอง เร็วเกินเร็วเกิน
อะไรนะ fingerprint เหรอ
เซนเซอร์ fingerprint กับ freezing เขีย สมุด writing no ผ่าน เฮ้ย energy low เฮ้ย low energy อ้า ปิ้ง มึง crucifix กูไปทำไมอะ
เอา
อามูกุส
อย่างนี้ remember, we were running still.
น้ำกูขอเถอะดำเถอะน้ำมึงดำเถอะกูขอร้อง
Watching seasons change.
เนี่ยดำเป็นแผงเลยก็ได้นะน้ำ
With adventure, mountains in the way couldn't keep us
เฮ้ยมันก็เขียนตั้งเฮ้ย
Here we stand.
Open arms,
ลองทำอย่างนี้ดู
this is home where we are, ever
อ้าว
Oh my god, this is so epic.
strong world that we
ปัญหาก็คือพวกเราจะเก็บได้ยังไงล่ะ
I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change.
อ้า ว
เอาเอ้ย โอ้เปลี่ยนสิ่งเปลี่ยนสิ่งเปลี่ยนสิ่ง
เอา EMF กูหาย
เปลี่ยนสิ่ง
ทำยังไงวะ ทำยังไงวะมันถึงจะเปิดแล้ววางทิ้งได้วะ
ลองวางได้
เอามูกุส ไป เอาเข้าไปเอา อ๋อเอา glow stick กู
ไอ้ก่อนเอาไปเดี๋ยว
รอกูก่อนกูไปด้วยเดี๋ยวกูตาย
ต้องไป
โอ๊ย
โอ๊ย ไฟฉาย
เอานี่กูบอก เอา flashlight
ตอนนี้แฟลชไลท์ ค่ะ เอ้า
เอ้ามันปิดไฟ ไว้มันล่า เราเล่นไม่ล่าไม่ล่า โอ้มันล่า
ล่าด้วย
เมื่อกี้กูกดเปิดประตูมันไม่เปิดอ่ะ แม่มึงดู มันคืออะไร
แต่เมื่อกี้เล่นงูแล้วมันเดินมา
<laughs> เล่นจะกระแรกเดระโดเกะ
รู้สึกสะดุด ได้ประตู
กูงงอ่ะทำไมประตูด้านนี้มันเปิดไม่ได้วะ
อ่ะในประตู รอเล่นประตูไปเลยแล้วกัน หัวสั่นเลย ก่อนเมื่อกี้เล่นประตูที่เปิดไม่ได้ ยังไม่พอเล่นนี้เลยแล้วกัน
ผีล่าซะแล้ว
โอเคพอละ
อ้าว crucifix หายเฮ้ยแสดงว่าเมื่อกี้มันล่า
เล่น
เพื่อนเมื่อกี้มันล่าเพื่อนเมื่อกี้มันล่า crucifix หาย
ไม่สนใจอ่ะอยากตอนนี้อยากเล่นประตูอย่างเดียว
สงสัยมึงอยากโดนกูจับแช่น้ำปลา
สงสัยเล่นมาโตะสงสัยเล่นประตูยังไม่พอ
In the hills, those hazy
กรมการไฟฟ้าแถวบ้านนี่มันเป็นอะไรกันนักหนาเนี่ย
we were running still,
เสียงเกมหายเมื่อกี้
had the whole world at our feet, watching seasons change.
อ่ะอันนี้ไฟไม่ติด
เอ้ยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
Lined with adventure, mountains in the way, couldn't keep us from the
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
Here we stand
หลักฐานอะไรอ่ะ
ไม่เขียนอ่ะ
open
หลักฐานอะไร
นึกว่าเขียนนะมันไม่เขียน
This is are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze,
เบียร์สิว่าอ่ะเบียร์
see your shadows in the trees, holding on memories never change.
โอเค เป็นพอละ
ผิดทาง
เดี๋ยว
กูงง โอเคมันคือแบนชี นี่คือแบนเฉดเพื่อน
ก่อนเอาไฟฉายออกไปหน้าทีมันแสบตา
โอ้ยเจ็บตา
ก็
โอ้ย เรื่องประตูบ่อยซะเกิน กลับบ้าน ออบ ออบ เป่งเจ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 ง เจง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  เจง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  เย้กูวินไป22แล้วเว้ย วันนี้เปลี่ยนแมปบ้างดีกว่า ไปทำไมอ่ะเพื่อน ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย